สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ กับรายการ Keep ก็ได้ ของเรามี อี ดี เอช Gameplay กัน อ่ะ รอบนี้เรามีชื่อรายการกันเรียบร้อยแล้ว อ่ะครับ มาพบกับผมครับ แชมป์ครับ
ผมวีครับ
ผมบอสครับ
ครับผม พวกเราสามคนจากกลุ่ม Delfin Delfin TCG แหม
ดิลฟินอะไรล่ะเดลฟิน
อยู่ดีๆก็พูดติดขัดขึ้นมาเฉยเลย เออ โอเค งั้นก็มาเริ่มที่ผมก่อนครับ ผมครับ แชมป์ครับ กับ commander ของผม และก็ deck เป็น mono white ครับ Heliod Sun Crown ครับ หนึ่งขาว สอง Colorless Legendary Enchantment Creature God ครับ จาก อ่า เซต Theros Beyond Death ครับ เอ่อ ความสามารถมันคือเป็น Indestructible นะครับ ไม่สามารถถูกทำลายได้ แล้วก็ถ้าผมไม่มี Devotion ที่เป็นสีขาวครบ ห้า อัน ผมจะไม่ ตัวเนี้ยจะไม่กลายเป็น Creature จะเป็นแค่ Enchantment ที่อยู่บนสนามของเรา Devotion ก็คือมีสัญลักษณ์ symbol สีขาวเนี่ย ห้า อันนะครับ ไม่รวมตัวมันเองครับผม แล้วก็ เอ่อ ตอนที่มัน ตอนที่ผมอะ gain life ผมจะสามารถเอาเคาน์เตอร์หนึ่งหนึ่งอะวางให้กับ creature ผมหนึ่งตัวได้ แล้วก็อีกความสามารถที่เป็นทีเด็ดของมันก็คือ จ่ายหนึ่งขาวหนึ่ง colorless ครับ ผมสามารถ target เอ่อ creature ผมหนึ่งตัว ให้มันสามารถเป็น lifelink ได้ครับ ครับ แล้วก็เมื่อเมื่อกี้
อืมเยอะจัด
ก็ โลภหา Serra Ascendant ก็ตอนนี้ mulligan เหลือห้าใบแล้วครับ ครับผม
โอเคครับเอ่อของผมครับเอ่อคอมเอ่อ commander ที่ผมใช้ครับ คือ Koma ครับ Cosmos Serpent ครับ ค่าร่ายเจ็ดได้หกหกครับผมเอ่อตัวมันครับ can be counter คือไม่สามารถใช้ counter spell ในการ counter มันได้ครับ แล้วก็จะมีความสามารถครับทุกๆ upkeep ของ player ทุกคนครับ มันจะสร้างโทเค็นงูครับสามสามหนึ่งตัวลงมาครับ เป็นงูสีฟ้าครับผม ซึ่งเราสามารถที่จะ sacrifice งูทิ้ง เพื่อให้ตัวพ่อเนี่ย คือตัวมันนะครับ เป็น indestructible ได้สองครับ เราสามารถ sac งูทิ้งเพื่อ tap target creature หนึ่งตัว แล้ว creature ที่โดน tap จะไม่สามารถ activate ability ใดๆได้ครับผม ของผมก็จะประมาณนี้ครับผม ทางคุณบอสล่ะครับ
แต่ละคนนี่ Commander หรือ Textbook ครับทำไมมันยาวกันขนาดนี้ วันนี้วันนี้ผม
ครับเยอะครับเยอะสิ
ของตัวเองก่อนเรื่องของตัวเองก่อนครับ
วันนี้ผมเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมาเป็นเล่น Wilhelt the Rot Cleaver ก็คือไล่สอง Colorless หนึ่งฟ้าหนึ่งดำ บอกว่า at beginning of เอ่อ end step ของผมเนี่ย ผม sac ซอมบี้ได้ตัวหนึ่ง ถ้าผม sac ผมจะได้จั่วใบหนึ่ง แล้วก็ถ้าเมื่อซอมบี้ผมตายเนี่ย ถ้าตัวนั้นน่ะ เอ่อไม่มี ดี เค ผมจะสร้างซอมบี้สองสอง ดี เค ได้ตัวหนึ่งแค่นี้ครับ
ครับผม
ไม่ทำการบ้าน คือผมคาใจอย่างหนึ่งคือทุกคนเขามีเคสหมดเลยอะแล้วผมไม่มีคนเดียว คือผมอาทิตย์หน้าผมต้องมีแล้วใช่ไหม อ๋อ
ก็ยังไงก็ได้ครับยังไงก็ได้
ยังไงดีครับ หวดกันเลยดีไหม
อ่ะงั้น
ก็คุณบอสเล่นคนแรกครับ คนที่สองคือคุณแชมป์ส่วนผมเล่นเป็นคนที่สามครับผม
โอเคงั้นผม
ครับผม
เอ่อลง land ลงมา tap แล้วก็ผ่านเลยครับจั่ว
ครับผมเข้า turn ของผมครับ จั่วครับ โอเค ผม ลง land แล้วก็ อื้อหือโอเค ผมลง Lotus Petal ครับ แล้วก็ผ่านเลยครับ
ครับตัวเอ่อผมลง land tap ครับ แล้วผ่านเลยครับ
งั้น tap ครับจั่วครับ เอ่อผม
ทำไมทุกคนชอบชอบลง land tap ครับ ผมไม่เห็นชอบเลย
ถ้ามันลงไม่ tap ผมก็ผมก็ผมก็จะไม่ tap ครับ
อ่าได้ได้ก็อย่างนั้นอยู่แล้ว
ก็คือ turn หนึ่งครับเลยจงใจครับ
ผมลงไล่สองครับผมลง Blade Stitch Scab เป็นซอมบี้แล้วก็
โหคือลง creature คนแรกเลยนะ โหดมาก
แล้วคนที่ลง Lotus Petal อะครับไม่โหดเหรอ
ไม่โหดครับ ลงไว้อยากได้ mana เพิ่มเฉย
โอเคโอเคผ่านแล้วครับ
ๆครับผมเข้า turn ครับ จั่ว โอเค ผมลงครับ fetch land crack มัน เก็บหนึ่ง life หา plains ใบหนึ่ง แล้วก็ลง battlefield ครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวสับให้แป๊บหนึ่ง แล้วก็จ่ายสองครับ ลงอ่าดันนิสครับ ใบนี้บอกว่า เอ่อ ผู้เล่นทุกคนครับ ยกเว้นผม ห้าม cast spell นอกนอกเหนือจากบนมือตัวเองครับ ผ่านเลย
Untap จั่วลง Command Tower จ่ายสองครับ ใช้ Farseek ครับผม หา
ครับผม
land ที่ติด text Plains Island Swamp หรือ Mountain ครับ ลงมา Battlefield tap แล้วก็ผมผ่านเลยครับคุณบอส
โอเค untap จั่วครับ
วันนี้เราดูเนิบๆกันนิดนึงครับ เรียกว่า คลิปที่แล้วโดนคุณบอสหมดมาเยอะ
กำลัง กำลังงงกับการเล่น Commander ไม่ได้ตอนนี้อยู่นะขอคิดแป๊บ
อุ้ยอุ้ยทำไมมันเดินไม่ได้เนี่ย
ฆ่ามันครับฆ่ามันครับ
เอ่อทำยังไงดีผมผมคิดอะไรไม่ออกแล้ว <laughs> ผมลงซอมบี้ตัวหนึ่งครับ
เฮ้ย
ไดกราฟแคปตัน ผมเอาซอมบี้เบดสติชเอ่อตีคุณวีแล้วกันครับ ตัวนี้จะเป็น
ครับ
มันจะได้บวกหนึ่งบวกหนึ่ง deathtouch จากกัปตันครับ ตัวมันจะเป็น
อ๋อโอเค
สามสี่ deathtouch ครับ
โอเคครับเหลือสามสิบเจ็ดครับ
ครับผม
ผมผ่านเลยครับ
เข้า turn ครับ upkeep คือจริงๆอ่ะ deck ผมมันให้อารมณ์เหมือน deck ลุงอะครับ ลุงครูใหญ่นะครับ ลุงครูใหญ่ จั่ว
ลุงไหนพูดได้ชัดเจน
ลุงครูใหญ่ครับลุงที่เป็นครูใหญ่อะผมเรียกลุงตลอดลืมไป
ลุง
ก็คือห้ามทำนู่นทำนี่ครับ ลง Evolving Wilds ครับ crack มัน แล้วก็หา plains ครับ ลงมา tap จริงๆ ถ้าเกิดแบบเราโดนห้ามเยอะๆเราก็ไม่ชอบใช่ไหมครับ เหมือนแบบทุกคนเขาไม่ค่อยชอบลุงกันไปถึงลุงครูใหญ่อะครับ <laughs>
<laughs>
โอเค อ่ะ ไหนๆ คุณวีไม่มี creature อยู่คนเดียวเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้า combat phase นะฮะ เดี๋ยวผมสับต่อ อ่ะ
เอาเลยครับเอาเลย
ตีคุณวีครับหนึ่ง damage แล้วผ่านเลยครับ
สามสิบหกครับ untap จั่วเอ่อจ่ายสอง mana ลง Prosper Innkeeper ครับเออลง Prosper Innkeeper ครับผมจะได้
ครับผม
Treasure Token หนึ่งอันครับ
ครับผม
แล้วก็ถ้าผมลง creature มาครับผมจะได้ gain หนึ่ง life
ครับ
ไม่ลง land ครับลง land ก่อนก็จ่ายสอง sac treasure เอาเขียวครับผมเป็นสาม mana
ครับ
ลง Scute Swarm ครับเป็นตัวด้วงครับผม
ครับ
ลง land แล้วจะเสกเอ่อ insect green ครับลงมาหนึ่งหนึ่งตัวหนึ่งครับผมผ่านเลยครับ
โอ เคครับ
แล้วก็ได้ gain หนึ่ง life ด้วยครับผ่านแล้ว
โอเค untap ครับจั่ว untap จั่วครับ ผมลงเออบอกหนึ่งใบ เอ่อตัวที่ยืนของคุณวีตอนนี้ stat เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งหนึ่งทั้งสองตัวเลยครับ
และดูบอบบางสุด
หนึ่งหนึ่งทั้งสองตัว ผมลง Champion of Parish ครับ
ๆ ครับผม
แล้วก็ลง Wither Wedge ครับ เอ่อแชมเปี้ยนจะได้โทเค็นใบหนึ่งครับ จ่ายสอง
เม็ดหนึ่งป่ะครับคุณบอส
แม่หนึ่งครับ เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไร
ช่วงช่วงนี้เทรนใบกำลังมาแรง คุณบอสเลยติดใช้คำว่าใบครับ
ใบ พลังใบ ไป พลังใบ
พลัง
ตีคุณวีดีกว่า
มามามาครับเท่าไหร่ครับ
ไปครับ พลังใบเท่าไหร่ครับ
เอ่อ ตัวนี้สามสาม ตัวนี้สามสี่ครับ เอ้ยไม่ใช่ ตัวนี้สามสอง
สาม
ตัวนี้ ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวนี้ ตัวนี้สามสอง ตัวนี้สามสี่
ครับ เข้าหกครับเหลือสามสิบเอ็ด
แล้วก็จ่ายหนึ่งครับ ลง Mana Vault แล้วก็ผ่านเลยครับ
โอเคครับ เข้า turn upkeep จั่ว ลง land โอ้ land เยอะสุดๆเอ่อผม ผมจ่ายสามครับ ลงเอ่อเป็น enchantment ครับ ใบนี้ชื่อว่า Monolaus Tag บอกว่าถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามของผมนะครับ ทั้งสองคนเนี่ย cast spell ใบที่สองของ turn นั้นๆนะครับ ผมจะสร้าง Treasure Token อันหนึ่งนะครับผม แล้วผมก็เอาหนึ่งสามตีคุณวีเหมือนเดิม
โอเค
ผ่านเลย
ไม่ไม่รอฟังเขาบล็อกไม่บล็อกด้วยเหรอ
อ๋อไม่คิดว่าผมจะบล็อกเลยใช่ไหมครับเนี่ย เมื่อกี้ผมจะบล็อกเลยใช่ไหมครับ
บล็อกไหมอืมบล็อกไหมครับอืม
โอเคครับ ไม่ไม่บล็อกครับไม่บล็อกไม่บล็อกแล้วครับ เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยหนึ่งที
ตี ครับผม
เข้า turn หมดแล้วนะครับ
ครับผม
โอเคจัวเอ่อลง Misty Rainforest ครับ
ครับ
ได้หนึ่งโทเค็นก่อน เป็นแมลงหนึ่งตัว
ครับผม
แล้วก็ผม sac Misty Rainforest ครับ เจ็บหนึ่งเหลือยี่สิบเก้าเอา island ลงมาตั้ง ผมได้ insect อีกหนึ่งตัว
ที่ที่วันนี้เราเงียบๆกันคือเรากำลังกังวลเรื่อง commander ของคุณวีอยู่นะครับ
ถูกครับ
<laughs>
เพราะว่าก่อนหน้านี้ ก่อนก่อนที่เราจะมาเล่นตอนนี้คือเราโดน playtest มารอบหนึ่งเราก็โดนมันมันหวดมาเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยค่อนข้างจะซีเรียสครับว่าทำยังไงให้มันตายเร็วๆดีครับผม
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ ผมจ่ายหนึ่งเขียวหนึ่ง mana ครับ ใช้ Explore ครับ ผมจะเล่น Additional Land อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ได้จั่วหนึ่งใบ ผมจั่วหนึ่งใบครับ
มีคนรีบแล้ว
ก็ได้ Additional Land ครับ ผมลง Temple of the Forgot ครับ ลง land มาอีกหนึ่งใบ
โอ้โห
ตอนนี้ผมได้ตอนนี้ผมมี land
ไม่เป็นไรครับตอนนี้เขายังแคสไม่ได้
ครับ ตอนนี้ผมมี land ทั้งหมดหกใบครับ ผมจะได้โทเค็นที่เป็น Insect Copy ตัว Scute Swarm ครับหนึ่งตัว
รอ Toxic Toxic Deluge ของคุณบอสอยู่นะครับ
Toxic Deluge ยังอยู่ในกล่องอยู่เลย ยังไม่ได้มาใส่ deck นี้เลย
เอ้า เออ ตายแล้ว
คุณแชมป์
ขออนุญาตทดสอบความโลภของคนหน่อยนะครับ
ไม่เอาครับ
ครับ ไม่เอาครับ
ผมยังไม่ได้เอาเลยไม่เอากันแล้วเหรอ
ไม่เอา
จากสีวนาจากสี
ไม่ต้องถามแล้วครับ
ไม่เอาครับ
ไม่เอาแน่นอนครับ
ไม่มีไม่มีใครเอาใช่ไหมครับ
ไม่มีใครเอาครับ
ไม่มีครับ
ผมใช้ Tempt with Discovery ครับ ผมจะได้ search land ครับ แล้วก็ทุกคนสามารถ search land ตามได้ และผมสามารถ search land ได้เพิ่มจากคนที่ยอม search ครับ แต่ในกรณีนี้ไม่มีใครยอม search ด้วยครับ ไม่มีใครเล่นด้วยกับผมเลย ผมเลยได้ search แค่ใบเดียวครับผม
โดนกันมากี่รอบแล้วครับใบนั้นอ่ะ
<laughs>
เจ็บ เจ็บแล้วต้องจำครับ
เอ่อ ผมเอา Dream Root Cascade มาครับ
ก็ดีครับ อะไรนะ ร่ายสี่ได้ land ใบเดียวก็ ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ
ใส่ระเบิดผักดีกว่ามั้ง
อืม ก็สองใบ
เอ่อผมจะลงผมลง land ครับ ผมก็ได้ Scute Swarm มาอีกสองตัว แล้วก็จะได้ Insect มาอีกสองตัวครับ
งั้นผมขออนุญาตได้โทเค็นหนึ่งใบนะครับ
ตอนนี้ Insect มีอยู่สี่ตัว
ใช่ไหม
ต่อเออ turn นี้ผม
ไม่ใช่สิ
ผมลง creature
เออ ยังไม่เล่น play spell ที่สอง โอเค ขอโทษ
เป็นที่สองแล้วครับ
spell ที่สองใช่ไหมครับ
ตัวที่สองแล้วครับ
อ๋อ explore ใช่ไหม explore โอเค
ครับเอ่อแล้วก็ turn นี้ครับ creature ผม enter the battlefield หมดทั้งหมดเอ่อสามตัวกับอีกตัวรวมเป็นเจ็ดตัวครับ ผมเกมเจ็ด life ยี่สิบเก้าบวกเจ็ดเป็นสามสิบหกครับ
ครับ
มันตัวเท่าไหร่อะคุณวี
ยังเหลือ mana อยู่สองอะไรนะครับ
มันตัวเท่าไหร่อะครับโทเค็นอะ
เล่นหนึ่งหนึ่งหมดเลยครับ
โอเค
พันเลยครับผม
untap ครับ จั่วครับ ลง land ครับ อ่าโทษนะครับของคุณแชมป์ตัวเท่าไหร่มั้งนะครับ
สามครับ
สาม
เอ๊ยหนึ่งสามครับ หนึ่งสาม ขอโทษ
อ๋ออันนั้น treasure เนาะ
Treasure Token ครับ
ผม จ่ายสาม mana ได้ยีราฟ เจอราฟเจอราฟ
โอเคครับ
ยีราฟนี่ของคุณวีครับ
ซอมบี้ผม จะ บินได้ครับ
Why?
ซอมบี้บิน
เอ่อ เราอยากคนไทยบินได้ครับ คนโปรด
อยากเห็นซอมบี้บินได้
ครับผม
turn หน้าโคม่าก็จะมาแล้วใช่ไหมงั้น
มาไม่ได้ครับ ติดตรงนี้อยู่
ไม่ได้มาไม่ได้ ห้ามเล่นการ์ดจากที่อื่นยกเว้นมือครับ
อ๋อเออลืม
ใช่
โอเค งั้นตีคุณวีดีกว่า
ครับ ตีคุณวีเลยครับ
บินอยู่ใช่ไหมครับ
บินครับบินซอมบี้บิน
เข้าหมดเลยครับเข้าหมดเลยครับ เข้าหมดเลย
เอ่อตัวนี้สาม สามสาม สี่ห้าหกเจ็ดเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมนับทีเดียวเลยนะครับ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่ครับ
สิบสี่ เอ่อสามสิบหกลบสิบสี่เหลือยี่สิบสองครับ
แล้วก็ ผม จ่าย สองมานาดำ แล้วก็นี้
ครับ
Mana Vault นะครับ แต่ว่าผมเอาแค่หนึ่ง ผมไล่ Meathook ครับ Meathook หนึ่ง
วาย
สวยงามครับ คุณว่าจะเกมหลายไลฟ์เลย ทั้งหมดกี่ตัว
ไม่เยอะเลยสักหน่อยแล้วครับ
กี่ตัวเอ่ย
เอ่อแปดตัวเก้าตัวครับ
ขอบคุณสำหรับมื้อนี้ครับ
ต้องต้องบอกว่าเห็นมีทุกข์แล้วปวดใจ ตอนนั้นคุณสามเขาเขาทักมาหลังไมค์ผมคุณสามนะครับ เป็น player ที่เล่นในห้อง เอ็น เอ็กซ์ ด้วยกัน เขาบอกว่า เฮ้ย Meathook เนี่ยมันจะราคาดีนะ เราก็ไม่เชื่อเขาเนี่ยฮะต้องเปิดรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้อีกแล้วมั้ยอีก อี พี ไหมเนี่ย แล้วผมก็ไม่ซื้อ เพราะเปิดได้ใบเดียว พอแล้ว จริงๆใช้หลายใบ
ผมผมซื้อไปใบเดียวเองมีทุก แต่ผมเปิดได้สี่ใบเฉย
โอ้
มีคนขิงแล้วอืม
โห ผมเปิดได้สองแต่ซื้อหนึ่งครับผมเปิดได้สองแต่ซื้อหนึ่ง
ๆอ่ะ ขิง
ทำไมผมมีใบเดียวอยู่คนเดียว
ขิง ขิงเสร็จแล้วก็ผ่านครับ
อ่ะ โอเคครับ อัพคลิป เมื่อกี้นะครับ คุณบอสเล่น spell ใบที่สองนะ ผมขอได้โทเค็นนะตัว
เอาเลย
อืมอืมอืมจ่ายสามครับ Cat Commander ตอนนี้เป็น Enchantment อยู่นะครับ เพราะว่ามีสอง Devotion ครับ แล้วผมก็ อ่ะ คุณวีหน้าโล่ง อ่ะ นี่ครับ ความประทับใจให้คุณวีครับ หนึ่ง damage
ครับเหลือยี่สิบเอ็ดครับ
ผ่านเลยครับ
untap ตัวเพแลนตายละแย่ละสอง mana ครับลง Calling Oracle ครับเปิดใบบนสุดครับผม
ครับผม
ไม่ใช่ land ขึ้นมือครับ แล้วก็จ่ายสอง mana ครับ
เป็นสวิตฟูดบูทนะครับ
ลง Swiftfoot Boots ครับ
ขอโทเค็นนะครับ
ครับผม จ่ายสาม mana ครับ ลง Heroic Banner ครับผมเลือกสีฟ้าครับสีฟ้า creature ผมจะบวกโจมตีหนึ่งทุกตัวครับแล้วก็เฮเอ่อ Heraldic Banner เนี่ยมันจะสามารถ tap เอา mana ฟ้าได้ด้วยครับ
โอเค
โอเค เป็นมานาล็อกที่ดีครับ
ตอนนี้เหลือสาม mana เอาสอง mana ครับมาจ่ายไล่ซากุระ Tribe Elder ครับ
ครับผม
แล้วก็นะครับ
เอ่อผมเจ็บหนึ่งก่อนครับ จาก Mana Vault untap ครับ เฟรเฟรแล้วก็จั่วครับ อืม เต็มไปด้วยความแค้นครับ รอบนี้ตีคุณแชมป์ดีกว่า
เดี๋ยว อย่าทำน้อง
นี่
นับมาเลย ไม่บล็อกด้วย บล็อกไม่ได้ ไม่มี trigger
หนึ่ง สาม สาม เจ็ด แปด สี่สิบห้าครับ
โอ้โห สิบห้านะครับ ผมลดไป เอ่อ เหลือ ยี่สิบสี่ ครับ
ผมผ่านเลยครับ
ก่อนผ่านครับตัวไหน เอ้ย ไม่ ไม่ ไม่เอาดีกว่า
ตัวไหนอะไร
เก็บไว้ เก็บไว้ เดี๋ยวตาย
ตัวไหนอะไร
เดี๋ยวตาย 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 จั่ว อืม ลงไปนี้ครับ Spirit of Rebellion ครับ ใช้สอง เอ่อ ใช้สองครับ หนึ่งขาว หนึ่ง Colorless เอ่อ body เป็นสามหนึ่งนะครับ บอกว่าให้แต่คน อ่า จะจั่วการ์ดได้แค่ใบเดียวครับ ครับผม
แท็บจั่ว ลงแรงครับ แล้วก็จ่ายหนึ่งฟ้ากับอีกสองมานา
ครับผม
ใช้ Ravenform ครับผม Exile ไอ creature ที่ห้ามเล่น creature จากที่อื่นนอกยกเว้นมือครับ
โอเคครับ กลายเป็นนกหนึ่งหนึ่งครับ
Why?
ไปเป็นลบหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดครับจ่ายเจ็ด mana Koma Cosmos Serpent ครับผมไล่ commander
จัดไปครับคุณบอส
ก็
ช้าก่อนอานนท์
แล้วก็ผ่านครับผม
ก่อนผ่านครับ priority อยู่ที่ที่ขายคุณบอสไหม
ผมไม่ทำอะไรครับ คุณแชมป์จัดการเลย
ไม่น่ารีบออกตัวเลย ก่อนผ่าน ก่อนผ่านเป็นรายการพอดแคสต์ของพวกเรานะครับ อย่าลืมไปฟังกันนะครับ Swords to Plowshares ครับ target ไปที่ เอ่อ โคม่าครับ
อ๋อโอเคโอเคครับครับ
Exile ครับ แล้วก็เกณฑ์เลือดตามจำนวน power ของมันครับ เอาไปเลยครับ ผมให้หก life เลย
ได้เจ็ด ได้เจ็ดครับได้เจ็ดพ่อมันบวกพลังหนึ่ง
โอเคแล้วเมื่อกี้
เป็นยี่สิบแปด
cast spell ที่สองนะครับ ผมขอเป็นสี่ ไม่ให้เล่นหรอก
ก่อน
ไม่ให้เล่นงูด้วย
ก่อนผ่านผมจ่าย
อ่าตาคุณ
ผมจ่าย untap นะครับ
คุณบอส คุณบอส ลอง ลองโฆษณาหน่อยนะครับ โฆษณาให้ ให้ช่องเราหน่อยครับ ปกตินี่ผมเป็นคนโฆษณาตลอดเลย อ่ะ ลองโฆษณาสักหน่อย
<laughs> ผมกำลังรอช่องโอกาสอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าเข้า YouTube ไปก็ Delfin TCG ครับ สองรายการตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีรายการใหม่ ก็ตอนนี้ก็จะมี Keep ก็ได้แหละ <laughs> แล้วก็ก่อนผ่านนะครับ ก็ยังไงก็มาดูกันได้ จะพยายามจะอัพทุกอาทิตย์ จัวครับ เอ่อ ผมจ่ายสี่มานาครับ หนึ่ง นี่ผมไล่ commander ครับ
ครับผม
ได้หนึ่งเม็ด จะเข้า combat แล้วครับคุณวี คุณวีจะโกโกวาตัวไหนไหม
ผม <laughs> ไม่ครับไม่ไม่ไม่ครับตอนนี้เหลือแค่มานาฟ้ามานาเดียวครับ
อ๋อ งูไม่อยู่ งูไม่อยู่ก็ซัดสิครับ
งูไม่อยู่งูไม่
ดวง
งูไม่อยู่
อยู่
ดวงคุณหมดไปตั้งแต่ตอน playtest แล้วครับตอน
ก็ซัดสิครับ
playtest คุณ
งูไม่อยู่ก็ซัดสิครับ
ดวงคุณหมดไปแล้ว
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
สามหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสามสี่สิบห้าครับ
สิบห้าหรือสิบสามครับ ไปละแย่ละ
แล้วก็ เดี๋ยวนะ ผมลงลงแลน แล้วผมก็ไม่อยากให้คุณแชมป์จั่ว ผมก็ ผ่านดีกว่า
เอ้าแล้วมันเกี่ยวอะไรไม่ให้ผมจั่วมันเกี่ยวอะไรกับอันนี้ครับ
spell สองไง
โอเค
ไม่อยากไม่อยากให้ได้โทเค็นไม่ใช่จั่ว
อ๋อโอเค เข้า turn ครับ upkeep จั่ว งั้นก็นะครับเนื่องจากวันนี้คุณมอสเขาค่อนข้างอื่นๆนะครับผมก็จะปิดรายการให้เลยครับ จ่ายสี่ครับจากเชื่อตัวไอ้จ่ายสี่จาก เอ่อ land ครับ
มาแล้วเหรอ
มาแล้วครับ Walking Ballista ครับจั่วได้ครับปกติไม่เคยจั่วได้เพิ่ง search มา Walking Ballista นะครับเป็น creature ที่เป็น cost เอ็กซ์ เอ็กซ์ ครับ ก็คือเราต้องจ่าย cost เบิ้ลแล้วก็ถ้าลงมาปุ๊บ ผมจะได้เคาน์เตอร์จำนวน X ที่ผมจ่ายผมจ่าย X ไปผมจ่ายไปสี่ mana ก็จะได้ land ทั้งหมดได้ได้ได้เคาน์เตอร์ทั้งหมดสี่วางบนตัวมาไอ้สองวางบนตัวมาขอโทษครับ เพราะว่าถ้าผมคิดว่าถ้าเกิดหัวกันอีก wave หนึ่งผมโดนแน่นอนงั้นผมจะปิดเลยแล้วกัน จ่ายสองครับจาก Treasure Token ครับ Active Ability ของ Heliod Sun Crown ครับ Target ให้กับ Walking Ballista Gain Life ครับแล้วผมจะจะปล่อยเอ่อ remove ก็คือลดเคาน์เตอร์มาหนึ่งเมตรนะครับ ยิงหนึ่ง damage ใส่อะไรก็ได้ผมยิงใส่สมมติผมยิงใส่คุณวีก่อนหนึ่ง damage ตัวนี้ก็จะ gain life จาก การทำ damage ของ Walking Ballista ครับแล้วมันจะไป trigger ตัวเอ่อ ability ของ Heliod the Sun Crown ครับ ทำให้ตัวนี้ gain life เมื่อเอ้ยเอ้ยเมื่อตัวนี้ gain life มันก็จะ put counter ตัวนี้ไปเรื่อยๆผมก็สามารถ สร้าง Infinite Counter โดยการยิงปล่อยยิงปล่อยยิงปล่อยแล้วผมก็สามารถยิงทุกคนรอบวงตายได้ครับ
โอเค
โอเค combo ก็จะประมาณนี้วันนี้คลิปเราก็จะสั้นๆหน่อยครับผม
โอ เคครับโอเคครับครับ
เดี๋ยวลอง feedback กันนะครับว่าเล่นแบบนี้เร็วเกินไปหรือเปล่าหรือ เอ่อรู้สึกว่าอยากจะให้ มันดูมีอะไรมากกว่านี้ก็อย่าลืม feedback กันได้นะครับ
อันนี้อันนี้ถามคนดูหรือถาม player ที่เล่นด้วยกันครับ
ถามคนดูครับถาม player ไปก็โดนด่าสิครับ โอเคงั้นก็ผมครับแชมป์ครับ
วีครับ
บอสครับ
ครับผมวันนี้อ่า episode ที่สองของ Keep ก็ได้ก็ขอลากันแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ